กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้เราก็ในเกม Solo Leveling อะไรนั่นเองครับซึ่งในวันนี้นะเราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับทางด้านของ Artifact ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีถึงเลเวล100นะครับผมการตีบวก Artifact การหลอม Artifact คืออะไรและอีกอย่างเนี่ยทางด้านของ Artifact ในตอนนี้มีหลายเซตอย่างมากเลยตัวไหนใช้ประโยชน์ยังไงบ้างใช้คู่กับตัวละครไหนบ้างคลิปนี้ผมจะพยายามอธิบายแบบละเอียดละเอียดเท่าที่ผมจะทำได้กันแล้วกันนะครับผมดังนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยนะก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันครับและก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมราคาถูกการเติมเองผมขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกกับการเติมเองนะร้านจะเปิดบริการ 24 ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจก็เพียง search เข้าไปใน Facebook ครับว่า POWERPAY หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะและก็อีกอย่างครับสำหรับใครที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android ที่เอาไว้เล่นเกมมือถือบน PC ของคุณได้อย่างลื่นไหลเนี่ยขอแนะนำเป็น LDPlayer 9 เลยครับไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือไหนๆคุณก็สามารถนำมาเล่นบน PC ได้แล้วก็โคลนได้อีกหลายหน้าจออีกด้วยนะครับผมเล่นแบบพร้อมกันแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะไม่ว่าจะเป็นการปล่อยบอทฟาร์มออฟไลน์หรือแม้กระทั่งเล่นเกมแบบลื่นๆเนี่ยสามารถทำได้นะครับผมที่ LDPlayer 9 อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันด้วยนะครับผมโอเคผมก็ได้มีการทำกราฟิกไว้ให้ดังนี้นะครับผมเดี๋ยวจะมีการโพสต์ลงเพจกันแล้วกันเนาะหรือทุกคนจะดูจากตรงนี้ก็ได้อันนี้ผมได้มีการแบ่งแยกแต่ละสีแล้วส่วนที่มันเป็นกรอบสีฟ้าก็คือสามารถใช้ได้กับทุกตัวละครที่เป็น damage เลยนะครับผมหรือแม้กระทั่งเบรกนะแต่พวกที่มีสีอย่างเช่นสีทองนะครับผมสีเขียวหรือแม้กระทั่งจะเป็นสีแดงเนี่ยมันมีการแจกเป็นพลังโจมตีผมก็เลยใส่เป็นกรอบสีแดงก็พยายามดูด้วยนะครับผมบางอันเนี่ยตัว damage ของเรามันก็เป็นการโจมตีตามพลังป้องกันใช่ไหมล่ะไอ้พวกนี้เนี่ยมันก็จะเป็นพวกเฉพาะทางนะครับผมดังนั้นก็ให้ไปใช้เป็นเซตสีฟ้ากันแล้วกันเนาะโอเคจะเป็นประมาณนี้ครับทีนี้เรามาทำความรู้จักในแต่ละส่วนกันดีกว่าก่อนที่เราจะไปในเรื่องของ Artifact ในแต่ละเซตเนาะโดยตัวละคร1ตัวในเกมนี้เนี่ยเขาจะมีให้จัดเซต Artifact ไว้สำรองอีก1เซตนะครับผมก็จะมีช่อง1แล้วก็ช่อง2เนาะซึ่งก็ตามปกติเลยเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเขามีในเรื่องของเล่นโหมด Hunter ที่มีการนำ Hunter 3ตัวละครออกไปเล่นใช่ไหมล่ะแล้วก็จะมีทางด้านของโหมด Player ที่เอาตัวละครพวกนี้แหละนะครับผมออกมาช่วยแป๊บเดียวไอ้พวกนั้นนะครับผมก็จะต้องมีการจัดเซตแตกต่างจากทางด้านของเวลาเขาเอาไปลงเล่นจริงนะครับผมอ่ะเอาเป็นว่าเวลาโกโตริวจิเนี่ยเขาเล่นจริงเขาก็ควรที่จะใส่เป็นเซตนี้8ชิ้นนั่นแหละดีที่สุดแล้วแต่ถ้าเกิดว่าคุณดาวน้อยอาจจะยำก็ได้นะครับผมใส่เป็นทางด้านของตัวอื่นซึ่งเราจะไปพูดถึงในทีหลังเนาะแล้วก็อีกเซตหนึ่งนะครับผมก็เล่นคู่กับซองจินอูใช่ไหมล่ะเราเอาโกโตะไปทำอะไรมันออกไม่กี่วิครับผมดังนั้นเราไม่ต้องไปหวังเรื่อง damage เราก็ใส่เป็นเบรกนะครับผมตัวไหนมีเบรกบ้างยำมาให้หมดเลยมันก็จะได้ทำการช่วยซองจินอูเบรกเกราะมอนนะครับผมได้ดีมากยิ่งขึ้นเนาะและนี่ก็คือหลักการการจัดเซตที่2นะครับผมแต่ตอนนี้ผมยังไม่ใช้ครับเพราะว่าจน โอเค แล้วก็ต่อไปครับ เราไปดูในเรื่องของการตีบวก artifact กันดีกว่า การตีถึงเลเวล 20 ไม่ได้มีอะไรมากใช่ไหมล่ะ ก็ตีให้ถึงกันแล้วกันเนาะ หลังจากตีครบแล้วก็จะมีการตีบวกพลังเวท อันนี้ใครเคยเล่นBlack Clover นะครับผมก็น่าจะเข้าใจระบบในส่วนตรงนี้เนาะ ซึ่งวิธีการหาเนี่ยเราก็ไปเล่นในเรื่องของ gate จำลองได้เลยนี่ เดี๋ยวกดออกให้ดูเผื่อบางคนเนี่ยเป็นผู้เล่นใหม่ไม่รู้นี่ gate จำลองก็ไปเล่นในนี้ เราจะได้ในเรื่องของหนังสือเวทตีบวกออฟ artifact นะครับ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปที่เดิมดีกว่าอ้าวไม่ใช่ดิเข้าผิดนะครับผมเข้าตรงนี้ ในส่วนตรงนี้ก็จะช่วยเพิ่ม status ในเรื่องของ artifact ให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นเนาะ แล้วก็ต่อไปครับ อันนี้เป็นระบบใหม่ระบบรอ ซึ่งก็ถามว่าถ้าเกิดว่าเราตี dungeon ที่มัน drop level 100 แล้ว มันก็ไม่ drop level 78ถามว่ามันจะเป็นยังไงบางคนเนี่ยเขาอาจจะมี artifact level 78 หรือว่า level 75 ใช่ไหมล่ะ ที่มันมีออฟสวยๆนะครับผมอย่างเช่น ตัวละครที่มีการใช้ HP ก็มีอุ้ย HP เปอร์เซ็นต์ HP ธรรมดา เพิ่ม damage ทะลุป้องกัน โอ้โห แม่งเซ็ตโคตรดีเลย แต่ว่ามันเป็นแค่เลเวล 78 มันไม่ถึง 100 สุดท้ายเราก็ไปใช้ 100 อยู่ดีใช่ไหมล่ะ คุณก็แค่ใช้หินตัวนี้นะครับผมในการตีบวกขึ้นมาให้มันเป็นเลเวล 100 ซึ่งวิธีการหาก็ง่ายๆนะครับผมไปลง dungeon level สูงๆเดี๋ยวมันก็มี drop เข้ามา หรือไม่ก็ให้ทุกคนเนี่ยไป craft เอาก็ได้ มันจะมีการ drop ไอ้ตัวนี้เป็นหินม่วงเลเวล 95 ใช่ไหมเราก็ไปเอาถ้าพูดไปทุกคนก็งงอีก โอเค เดี๋ยวไปกดให้ดูดีกว่ากดผลิตไปครับผมจากนั้นน่าจะอยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหมนี่เห็นไหมใช้ไอหินตัวนี้นะครับผมแล้วก็ใช้หิน mana ซึ่งหิน mana เนี่ยก็ขุดเจาะ gate แล้วก็ไปแลกในร้านค้าหิน mana ก็สามารถทำได้ และนี่ก็คือระบบแล้วก็ช่องใส่ในเรื่องของ Artifact เนาะทีนี้เราไปอธิบายกันดีกว่านะในเรื่องของ Artifact ตอนนี้มันปรับมาหลายเซตมากเลยที่ผมไม่รู้ว่าจะใส่เซตไหนดีเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับผมว่าเซตแต่ละเซตมีการใช้งานยังไงถึงจะคุ้มค่ามากที่สุด เรามาดูที่เซตตัวแรกครับผมอันนี้เรียกว่าทรหดใช่ไหมล่ะอัตรา critical เพิ่มขึ้น 8% แล้วก็ปริมาณ damage critical เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 32% อันนี้ก็ตามตัวเลยครับไม่ต้องเก็บ stack อะไรเราก็ได้ status ตามนี้แล้ว ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะเอาไปลงในเรื่องของ challenge เอาเวลานะ ซึ่งเราอาจจะต้องใช้ skill แค่ครั้งเดียว ซึ่งการใช้ skill แค่ครั้งเดียวจบมอนได้เนี่ย ถ้าเราไปใช้เซตที่มันมีการเก็บ stack ถามว่าเราได้ใช้ไหมบางตัวเนี่ยมันเก็บตั้ง 1 นาที 2 นาทีก็จะได้ stack ทำ damage สูงขึ้น 100% 200% อะไรก็แล้วแต่นะครับผมมันต้องเก็บเยอะ แต่ตรงนี้เราไม่ต้องทำอะไรเลยเข้าไปในเกมพร้อมใช้ได้เลย 32% ถึงแม้ว่าจะน้อยแต่ว่ามันเป็นเซตในเรื่องของเอาไว้รีด damage เร็วๆนะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากจบเร็วใช้เซตนี้ดีที่สุดแล้วอ่ะทีนี้อธิบายกันก่อนนะครับผมเรื่องอัตรา critical ก็เหมือนกันเนาะในเกมนี้เนี่ยมันมีให้ปั้นค่าอัตรา critical อยู่ที่ประมาณ 50% ซึ่งตรงนี้ผมก็ยังทำไม่ถึงใช่ไหมอ่ะยังทำไม่ถึงนะครับผมถ้าเกิดว่าใครทำถึงเนี่ยมันจำกัดอยู่ที่ 50% ส่วนอีก 50% ที่เหลือเนี่ยเราจะต้องไปหาในเกมอ่ะอย่างเช่นมิลิอินะครับผมมิลิอิเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามาอ่านดูดีๆนะครับผมทางด้านของอาวุธประจำตัวของเขาเนี่ยมันมีในเรื่องของการแจกอัตรา critical อย่างเช่นผมขัด5เนี่ยแจกอัตรา critical และ damage critical ถึง 30% เลยนี่ถ้าเกิดว่าเราปั้นอัตรา critical ถึง 50% บวกตรงนี้ไปอีกเป็น 80 ติดคีแบบโอ้โหรัวๆอย่างแน่นอนครับแล้วก็ยังไม่ได้หมดแค่นั้นนะยังมี passive ดาว1ดาวเนี่ยบวกไปอีกอัตรา critical เนี่ย 20% damage critical อีก 20% เต็มไหมเต็ม 100 ยังไม่หมดครับ passive เขายังมีในเรื่องของ Stack อัตรา critical 12%แล้วก็ damage critical 12%ซ้อนทับ 2 ชั้นอีกดังนั้น cri เกินไหมเกินตัวละครตัวนี้หมายความว่าเราเนี่ยแทบไม่จำเป็นจะต้องปั้นอัตรา critical เลยอันนี้เราก็ต้องมาเช็คดูด้วยว่าตัวไหนเนี่ยมันแจกค่าอัตรา critical ให้ตัวเองไหมตัวไหนไม่แจกก็ใส่เป็นเซตนี้ครับแล้วก็ต่อไปนะเราไปดูในเรื่องของวิเคราะห์แม่นยำครับเบรกเนี่ยเพิ่มขึ้น 15% เมื่อโจมตีธาตุที่เป็นจุดอ่อนนะครับเบรกก็จะมีการเพิ่มขึ้น 30% อย่างเช่นในดันนี้เนี่ยมีการแพ้ธาตุแสงแล้วก็ธาตุมืดใช่ไหมล่ะถ้าเกิดว่าเบรกเนี่ยเป็นธาตุมืดแน่นอนครับว่าคุณจะได้เบรกเต็มที่เลย 30% ใส่เพียงแค่4เซตเท่านั้นนะก็เหมาะสำหรับที่เราไปใช้เป็นเซต4ชิ้นนะครับผมสำหรับตัวละครเบรกใส่เป็นช่องที่2ที่ผมบอกก่อนหน้านี้นะแล้วก็เอาไปเล่นคู่กับซองจินอูให้มันช่วยเบรกนะตรงนี้ก็จะดีมากยิ่งขึ้นครับผม สามารถใส่ได้กับเบรกทุกตัวเลยเอาจริงๆนะปัจจุบันเนี่ยถามว่าถ้าเอาตัวละครไปลงเล่นตัวนี้จำเป็นไหมไม่ได้จำเป็นเลยครับผมจำเป็นเฉพาะที่ว่าเราเนี่ยเอาไปเล่นคู่กับซองจินอูเท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากเบรกเร็วๆเนาะแล้วก็ต่อไปครับเซตพิทักษ์เอฟเฟกต์กรอบป้องกันเนี่ยจะมีการเพิ่มขึ้นถึง 30% พูดง่ายๆว่าโล่หนาขึ้น 30% เมื่อสมาชิกในทีมรวมถึงตนเองมีการเปิดใช้งานกรอบป้องกันจะมีการเพิ่มปริมาณ damage ที่เพิ่มขึ้น 10% นะครับผมนาน 10 วินาทีจะเป็นประมาณนี้เนาะถ้าเกิดว่าใครอยากได้โล่แข็งๆก็ใส่เป็นเซตนี้เอาส่วนตัวผมเลยว่าเซตนี้จำเป็นไหมผมไม่แนะนำครับนะใช้ gameplay ดีกว่าเราไม่ต้องไปเน้นทางด้านของกรอบป้องกันให้สูงก็ได้อันนี้ตัดทิ้งได้เลยนะอาจจะเป็นเซตที่แย่ที่สุดนะครับผมโอเคแล้วก็ต่อไปครับหมวกรักษาของนักเวทก็เป็นหมวกของสาย support นั่นเองครับพลังชีวิตเนี่ยมีการเพิ่มขึ้น 8% ปริมาณการฟื้นฟูเนี่ยที่มอบให้ก็จะมีการเพิ่มขึ้น 8% นะแล้วก็พลังต่อสู้สมาชิกทีมเพิ่มขึ้น 8% ตรงนี้ก็ถือว่าดีแต่เราต้องดูด้วยเพราะว่าทางด้านของตัวละครสาย support บางตัวเขาใช้ heal ตามค่าพลังป้องกันนะครับผมเราก็เช็คดูด้วยตัวไหนใช้เป็น HP โอเคได้จากตรงนี้ปริมาณการฟื้นฟูที่มอบขึ้นโอเคได้จากตรงนี้ปริมาณ damage ได้นะครับผมได้ครบเลยตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะใช้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเอาจริงถามว่าผมได้ใช้ไหมเซตตัวนี้ผมก็ไม่ได้ใช้ครับเนื่องจากผมใช้ gameplay เนาะ dash หลบมอนดังนั้นเอาจริงๆไม่ต้องใช้เซตนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของเลือดฮิวไม่พออันนี้ไม่ได้จำเป็นครับแต่ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาก็ใส่เป็นเซตนี้นะครับผมหลบไม่เก่งอะไรเงี้ยแล้วก็ต่อไปครับปิดชีพในนัดเดียวสำหรับเซตนี้เนี่ยถามว่าจำเป็นไหมส่วนตัวผมมองแล้วว่า cooldown ลดลง 40% ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นยังไม่ค่อยเห็นตัวละครไหนที่มันมีการใช้ ulti รัวๆขนาดนี้นะดังนั้นก็ตัดทิ้งก็ได้แล้วก็เอาเป็นเซตยำก็ได้ใส่เป็น2ชิ้นนะครับผมปริมาณ damage skill ultimate เพิ่มขึ้น 25% ใช่ไหมล่ะใช้เป็นตัวนี้เพียงแค่2เซตส่วนที่เหลือก็ไปยำเอานะครับผมลด cooldown เนี่ยอาจจะไม่ได้จำเป็นแต่ถ้าเกิดว่าใครใช้ตัวละครที่เฮ้ยโอ้ผมชอบ ulti ตัวละครนี้มากนะครับผมอยากได้ใช้รัวๆใช้เป็นตัวนี้เลยนะครับผมแล้วก็ไปใส่เซตอื่นๆที่มันมีการฟื้นฟู power gauge อีกด้วยเนาะแล้วก็ต่อไปครับตรงนี้เพิ่มพลังโจมตี 5% แล้วก็โจมตีไม่สนเกราะป้องกันของเป้าหมาย 18% อันนี้ได้ damage นะครับผมแล้วก็เหมาะสำหรับตัวละครที่มีพลังโจมตีแต่ถามจริงๆว่า ได้ใช้ไหมผมมองว่าเซตตัวอื่นมันก็ดูดีแต่ถ้าตัวละครที่จะเน้นในเรื่องของเจาะเกราะป้องกันจริงๆเนี่ยผมแนะนำว่าน่าจะเป็นตัวละครอย่างตัวนี้นะครับผมซูซูไฮยอนแต่ณปัจจุบันคือเปอร์เซ็นต์ที่ให้มาเนี่ยมันน้อยเกินไปครับผม <laughs> อาจจะไม่ได้จำเป็นแล้วในช่วงยุคนี้เนาะอันนี้มันก็เป็นเซตเก่าที่เลเวลมันเพิ่มขึ้นมาถึง100เนาะมันก็ได้น้อยอ่ะพูดง่ายๆก็ยังไม่จำเป็นครับผมแล้วก็ต่อไปครับก็จะเป็นมุ่งมั่นดังเหล็กกล้าเพิ่มพลังป้องกัน 8% อันนี้เน้นย้ำว่าเพิ่มพลังป้องกันดังนั้นเหมาะสำหรับตัวละครที่มีการทำ damage ตามค่าพลังป้องกันเมื่อใช้ skill ultimate พลังป้องกันเนี่ยจะมีการเพิ่มขึ้น 5% ซ้อนทับได้สูงสุด 5 ชั้นแล้วก็ปริมาณ damage skill ultimate เนี่ยเพิ่มขึ้น 50% ส่วนตัวผมมองแล้วตัวนี้ถ้าเอาให้เหมาะสุดๆนะผมคิดว่าน่าจะมีแค่ตัวละครตัวเดียวไหมโทมัสอันเดรนะครับผมที่มีการใช้ skill ultimate บ่อยๆเนาะแล้วก็จะมีการ stack พลังป้องกันทำให้ตัวเองก็ damage สูงขึ้นแล้วก็ damage ulti ยังสูงขึ้นอีก <laughs> ulti ของเขาก็สูงอยู่แล้วนะครับผมโทมัสอันเดรถ้าเกิดว่าใส่เซตนี้ไปก็น่าจะโอเคนะครับผมณปัจจุบันได้ใช้อยู่เนาะปริมาณ damage ที่ได้รับเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ 20% ปริมาณ damage ที่สร้างจะเพิ่มขึ้นขอเน้นย้ำว่าปริมาณที่เราได้รับนะครับผมเป็น debuff ใส่เราก็คือศัตรูเนี่ยจะตีเราแรงขึ้น 20 แต่แลกมากับการที่เราจะทำ damage ได้แรงขึ้น 10% แล้วก็ปริมาณที่สร้างเนี่ยจะมีการเพิ่มขึ้นอีก 0.1 ทุกๆ 10 วินาทีรวมๆแล้วก็คือได้ 10% นั่นแหละเป็น 20% นะครับผมแต่ต้องมีการเก็บ stack นะอีก 10% ที่เหลือแล้วก็ต่อไปครับ 4 เซตนะครับผมก็จะได้รับ damage อยู่ที่เท่าเดิมเลยนะครับผม 20% ตรงนี้จะมีการเพิ่มขึ้นเป็น 20% รวมๆแล้วก็คือจาก 20% ตรงนี้เราจะทำ damage ได้มากขึ้นเป็น 30% นะครับผมจะเป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็ยังมีทางด้านของกู้ชีพด้วยเมื่อพลังชีวิตเราต่ำกว่า 25% จะมีการฟื้นฟูพลังชีวิต 25% แสดงผล 1 ครั้งต่อการลง dungeon เท่านั้นนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็ขยับมาที่ 8 ก็คือเพิ่มเป็น 30% ตรงนี้อีก 2 ก็รวมๆแล้วก็คือ 50% นั่นแหละถามว่าตัวนี้จำเป็นไหมก็รู้สึกว่าน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับผมใน patch ก่อนแต่ว่า patch นี้เนี่ยมันมีอย่างอื่นที่ดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงนะครับผมอ่ะแล้วก็ต่อไปครับผมจะเป็นทางด้านของละโมบลุกไหม้นั่นเองอันนี้ใช้กับตัวละครที่มีเบรกนะครับผมแล้วก็เบรกที่สามารถทำ damage ได้อย่างเช่นโกโตะริวจิเป็นต้นนะครับผมซึ่งตัวละครใหม่ๆเอาจริงตัวเบรกทุกตัวทำ damage ได้แทบเท่ากับตัวละคร damage แล้วอ่ะ <laughs> บางตัวก็อาจจะเก่งกว่าตัวละคร damage ด้วยซ้ำซึ่งตรงนี้ให้อัตรา critical มา 1% ซ้อนทับได้สูงสุดถึง 10 ชั้นนะครับผมก็ดีเพราะว่าเราสามารถทำอัตรา critical ได้เพียงแค่ 50% เท่านั้นซึ่งส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็ต้องมาเก็บจากตรงนี้ได้เพิ่มไปอีก 10% ก็ถือว่าดีนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ได้อะไรเอ่ยละโมบจะมีการซ้อนทับเป็น 10 ชั้นใช่ไหมอ๋อไม่ใช่นะครับผมเมื่อเอฟเฟกต์ละโมบเนี่ยซ้อนทับครบ 10 ชั้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นละโมบอัปเกรดอัตรา critical เราจะมีการเพิ่มขึ้น 10% แล้วก็ damage critical เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 15% ขออภัยครับผมแล้วก็หลังจากเอฟเฟกต์ละโมกอัปเกรดจะแสดงผลแล้วก็ไม่สามารถเอาเป็นว่านะครับผมหลังจากที่เรามีซ้อนทับครบ10ชั้นแล้วใช่ไหมก็จะมีการเปลี่ยนเป็นตรงนี้เลยถาวรนะครับผมเข้าใจง่ายๆตรงนี้แล้วก็ต่อไปครับ8เซตนะครับผมจะให้ในเรื่องของการเบรกเนี่ยที่มีการเพิ่มขึ้นอัตรา critical ครับผมเพิ่มขึ้นเป็น 15% แล้วก็ damage critical เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 30% ซึ่งโกโตริจิเนี่ยเหมาะมากที่สุดแล้วเพราะว่าตัวละครของเขาเนี่ยมีการแจก damage critical แต่ไม่มีการแจกอัตรา critical เลยซึ่งเราก็มาหาจากตรงนี้เพิ่มเติมได้เนาะเพื่อให้โกโตริจิเนี่ยเขาสามารถติด critical ได้รัวๆนะครับผมอ่ะแล้วก็ตัวละครอื่นๆก็สามารถใช้ได้อาจจะเป็นเซตที่ดีที่สุดนะครับผมในนะ patch ที่แล้วแต่ patch นี้นะครับผมก็มีเซตใหม่นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงครับใกล้จะถึงแล้วอ่ะเรามาต่อกันเซตสุดท้ายนะผม3เซตที่มีการใช้ประจำนี่แหละเมื่อ take out ก็คือสลับต่อสู้นะจะมีการปรับใช้เอฟเฟกต์พรนะครับผมปริมาณ damage ที่สร้างก็เพิ่มขึ้น 8% นะครับผมก็ไม่ได้มีการจำกัดนะว่าต้องเป็นตัวละครอะไร cooldown 25 วินาทีระยะเวลาต่อเนื่องเพียงแค่ 10 วินาทีเท่านั้นเองแล้วก็จากเอฟเฟกต์พรก็จะเปลี่ยนเป็นเอฟเฟกต์พรอัปเกรดถ้าเกิดว่าเรามีการใส่เป็น 4 ชิ้นนะสิ่งที่เพิ่มก็คือจาก 8% เป็น 10% แล้วก็จะมีในเรื่องของการฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับเพื่อนร่วมทีมอีกนะครับผม 0.2 ทุก 1 วินะ cooldown 25 วินาทีอ่ะจะเป็นประมาณนี้นะครับผมขอข้ามก็แล้วกันอันนี้เป็นแค่คำอธิบายเฉยพรอัปเกรดเนี่ยจะเป็นพรลุกไหม้แล้วนะครับผมดีขึ้นกว่าเดิมก็คือจาก 10% นะครับผมเป็น 20% แล้วก็ฮิลนะครับผมเท่าเดิมใช่ไหมโอเคเท่าเดิมแต่ว่าระยะเวลาเอฟเฟกเนี่ยจะอยู่เพิ่มขึ้นเป็น 20 วินาทีนะครับผมก็ถือว่าดูดีแล้วก็เราไปดูเซตใหม่กันดีกว่าครับบอกได้เลยว่าอัปเกรดจากตัวเก่านะก็คือเมื่อใช้ skill ครับผมจะมีการปรับใช้ตาประทับแก่ตนเองยกเว้น skill support skill support คือ skill อะไร skill ที่เล่นคู่กับทางด้านของซองจินอูนะครับโดยตาประทับเนี่ยจะมีการเพิ่มปริมาณ damage skill ทั่วไปเพิ่มขึ้นถึง 1.5% ซ้อนทับได้ 20 ชั้นนะครับผมประมาณนี้ก็รวมๆแล้วก็คือได้เป็น 30 โอ้โหแม่งคือเราใส่เป็นเซตไอตัวนี้แค่ 2 ชิ้นเราได้ damage เพิ่มขึ้นถึง 30% โอ้แม่งแม่เจ้านะโคตรดีแต่ว่าต้องมีการเก็บ stack นะครับแล้วก็ปริมาณ damage ที่ตนเองจะได้รับเนี่ยก็จะเริ่มจาก1นะครับผมจนไปถึง 20 ดังนั้นช่วงหลังๆเนี่ยเราก็จะบางมากยิ่งขึ้นเนาะซึ่งก็คล้ายๆกับทางด้านของไอเซตคำสาปเลยนะครับผมแต่ว่าตัวนี้จะดีกว่านะครับผมแจกเยอะมากแล้วก็ต่อไปครับ4ชิ้นตาประทับเนี่ยจะมีการอัปเกรดนู่นนี่นั่นบาบาบาเอาเป็นว่าเพิ่มขึ้นนะครับผมจากเดิมนะที่ 1.5 เป็น 2.5 รวมๆแล้วก็คือ 50% แม่เจ้าใส่4ชิ้นนะครับผมเพิ่ม damage เป็น 50% แล้วก็ต่อไปครับตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมยังได้รับ damage เพิ่มขึ้นถึง 20% อยู่แล้ว แล้วก็จะมีตรงนี้เพิ่มขึ้นมาครับ เมื่อใช้ skill ทั่วไปจะมีการฟื้นฟูพลังเวท 5% cooldown 30 วินาที โอ้โห บอกได้เลยว่าโคตรดีนะปัจจุบันครับ แล้วก็ต่อไปครับ เราใส่เป็น 8 ชิ้นนะ damage ที่สร้างในโหมด teamfight เนี่ยจะมีการเพิ่มขึ้น 40% อ่ะ team fight คืออะไรเวลาเราเล่นตีบอสใช่ไหมล่ะมันจะมีตัวละครอื่นๆยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือการตีบอสกิลนั่นแหละซึ่งเราเล่นซองจินอูใช่ไหมปกติแล้วตัวละครอื่นๆมันจะมีการกดเข้ามา support แต่ตัวละครอื่นๆเนี่ยมันก็จะมีการแบบมานัวกับเราเลยอ่ะโดยที่เราไม่ต้องกดอัญเชิญมันออกมา 2-3 วิอ่ะประมาณนั้นนะครับผมเรียกว่าโหมด team fight เนาะซึ่งเอฟเฟกต์ตาประทับเนี่ยจะมีการอัปเกรดนะครับผมซ้อนทับ 10 ใช่ไหมโอเคจากเดิมเนี่ยจะต้องซ้อนทับถึง 20 ลดมาเยอะเลยนะครับผมครึ่งหนึ่งแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเอฟเฟกต์ไปเลยนะครับผมได้ damage เพิ่มขึ้นถึง 100% ครับระยะเวลาต่อเนื่องถาวร skill ทั่วไป skill damage ulti เฮ้ยโคตรดีนะครับผมแล้วก็จะมีการลบปริมาณ damage ที่ตนเองได้รับนะครับผมแล้วก็ skill ทั่วไปจะมีการฟื้นฟูพลังเวทโอเคเอาเป็นว่าเซตนี้เนี่ยใส่ 8 ชิ้นดีไหมก็ถือว่าดีนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เนาะหรือว่าทุกคนเนี่ยอยากจะใช้เป็นตัวอื่นก็ได้เพราะตัวนี้เนี่ยมีเท่าไหร่แล้วมีอยู่ที่ประมาณ 100% ใช่ไหมล่ะอ่ะ 100% เอ้ยไม่ดิ 50% จาก4เซตจริงๆผมว่าไปใส่ถ้าเกิดว่าเรายำนะไอ้พวกต่างหูอะไรเงี้ยไปใส่เป็นเซตอื่นผมว่า damage น่าจะได้ดูดีกว่านี้แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะเอาไอ้ตรงนี้ออกนะครับผมก็คือได้รับ damage เพิ่มขึ้นใช่ไหมอยากเอาออกก็คือใส่มาเป็น8ชิ้นนะครับผมหลังจากที่เราซ้อนทับเสร็จก็ไม่มีการได้รับ damage เพิ่มขึ้นแล้วใช่ไหมโอเคแล้วก็ต่อไปครับเราไปดูทางด้านของเอฟเฟกต์เบรกกันดีกว่าตัวนี้เซตใหม่เลยนะครับผมก็ไม่ขออธิบายมากกันแล้วกันมันเหมือนกับทางด้านของเซตที่แล้วเลยซึ่งตัวที่แล้วเนี่ยจะมีการแจกค่าอัตรา critical แล้วก็ damage critical ใช่ไหมล่ะแจกทางด้านของปริมาณ damage ธาตุของตนเองเนี่ยเพิ่มขึ้น 0.5 ซ้อนทับได้ 20 โดยหลักการการทำงานเหมือนกันเพียงแค่ว่ามีการปรับเปลี่ยนเอฟเฟกต์ถามว่าตัวไหนดีกว่าผมมองว่าเซตตัวใหม่นี้นะครับผม damage แรงกว่าแต่ตัวนั้นเนี่ยก็จะทำให้อัตรา critical เสถียรมากกว่าซึ่งหลักการการทำงานเซตเนี่ยมันจะมีความคล้ายคลึงกันเลยนะครับผมเพียงแค่ว่าเอฟเฟกต์เนี่ยมีการแตกต่างกันนะจะเป็นประมาณนี้ส่วนตัวผมมองแล้วว่าอ่ะเซตนี้ก็ถือว่าดีนะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากจะใช้เนาะโดย8ชิ้นเนี่ยเอาจริงเราจะยำหรือว่าใส่4ชิ้นก็ได้นะแล้วแต่ท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใส่เป็น8ชิ้นใช่ไหมทั้งทีมเราเนี่ยจะมีการ damage เพิ่มขึ้น 40% แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่เราไปใส่เป็นเซตอื่นเนี่ยมันจะทำให้ตัวละครเบรกของเรา damage มันจะมีเซตหนึ่งนะเอฟเฟกต์เบรกเนี่ยเพิ่มขึ้น 30% แล้วก็ damage เพิ่มขึ้น 60% ก็เลือกเอาว่าคุณอยากจะเก่งทั้งทีมหรือแค่อยากจะเก่งแค่ตัว damage ตัวเดียวนะส่วนตัวของผมมองแล้วว่ายังไง8ชิ้นมันก็ดูดีกว่านะครับผมเพราะว่าเรารีด damage กันทั้งทีมเนาะอาจจะเป็นประมาณนี้ครับซึ่งถ้าจะให้ดีมากๆเลยนะครับผมตัวละครไหนที่มีการแจกค่าอัตรา critical ให้กับตนเองเนี่ยใส่เซตนี้ดูดีกว่าทางด้านของเซตที่แล้วแต่อย่างโกโตริจิเนี่ยไม่มีการแจกค่าอัตรา critical ให้กับตัวเองไอ้ละโมบลุกไหม้ก็จะดูดีกว่าซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีการใช้ ulti ครับ buff พลังโจมตี 8% แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราใส่เป็นทางด้านของเซต4เนี่ยก็จะมีการแจกกับตัวละครโจมตีแล้วก็พลังป้องกันครับแล้วก็มีการฟื้นฟูพลังชีวิตก็คล้ายๆกับเซตเดิมเลยซึ่งมีการปรับเปลี่ยนแค่เอฟเฟกต์ใช่ไหมล่ะ ตัวนี้แล้วแจกอะไรแจก ทำให้ศัตรูทำให้เราทำ damage สูงขึ้นใช่ไหมแต่ตรงนี้แจกในเรื่องของพลังโจมตีไงมันคนละเซตกันแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็แจกทางด้านของเพิ่มขึ้นนะครับผมจากเดิมเป็นอะไรพลังโจมตีพลังป้องกันใช่ไหมตรงนี้เพิ่มเป็นพลังชีวิตตรงนี้ผมบอกเลยว่าอาจจะเป็นทางด้านของ Easter egg ใหม่นะครับผมเดี๋ยวเราจะเอามาพูดคุยกันในคลิปหน้าเอาเป็นว่าตัวนี้เนี่ยมันมีการแจกเป็นค่า status ที่เราเนี่ยได้มีการใช้งานกับอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นแบบใช้ได้ทุกตัวไปเลยแล้วแต่นะครับผมแล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะเลือกใช้อันไหนเดี๋ยวมันเสียเวลามามากแล้วนะครับผมรีบไปที่ไอ้ทางด้านของเครื่องประดับกันดีกว่าโอเคนะครับผมแล้วก็ต่อไปครับเรามาที่เครื่องประดับกันดีกว่าเสียเวลามาเยอะแล้วนะครับผมกำไล obsidian เมื่อพลังเวทของเราเนี่ยสูงกว่า 70% ปริมาณ damage ที่เพิ่มเนี่ยก็คือ 30% ตรงนี้ครับเงื่อนไขจาก 70 เนี่ยเป็น 40% ก็จะเป็นประมาณนี้ครับซึ่งบอกได้เลยว่าทำ damage ได้สูงมากๆเลยแต่เราก็ต้องดูด้วยว่าตัวละครของเราเนี่ยมีการกินพลังเวทไหมถ้าเกิดว่ากินพลังเวทมากเกินไปเซตตรงนี้อาจจะไม่เหมาะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยเราเล่น combo ดูแล้วพลังเวทไม่เคยต่ำกว่า 40% เลยใส่เป็นเซตกำไล obsidian เนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรดีเพราะว่า damage ที่สร้างเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 60% อ่ะจะเป็นประมาณนี้ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเซตเก่าที่ดีเหมือนกันตอนนี้ปรับมาถึงเลเวล100แล้วก็คือเท่าไหร่เนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีการโจมตีติด critical ใช่ไหม50นะครับผมแล้วก็เอฟเฟกตรงนี้จะมีการซ้อนทับเข้าเป้ารวมๆแล้วซ้อนทับ100ได้เป็นเท่าไหร่ 100% แล้วก็อีก 6% ตรงนี้คำนวณเป็นเท่าไหร่วะเอาเป็นว่าได้เกิน100นะครับผมพลังโจมตีเพิ่มขึ้นโคตรเยอะนะครับผมกำไลสัตว์ป่า <laughs> อันนี้ของดีเลยนะแต่ขอบอกไว้ก่อนนะหลังจากที่เรามีการโจมตีติด critical เนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่ว่าเพิ่ม stack บ้างหรือว่าก็ไม่เพิ่มบ้างดังนั้นเราต้องโจมตีตลอดนะครับผมแล้วก็ควรที่จะติด critical ตลอดด้วยโอเคแล้วก็ต่อไปครับกำไลเพริกตรงนี้นะครับผมพรของซิลก็คือเวลาเราใช้ skill QTE skill support หรือว่า skill ultimate ปริมาณ damage 5 จุดอ่อนเนี่ยจะมีการเพิ่มขึ้น 5% แก่สมาชิกในทีมรวมถึงตนเองตรงนี้เนี่ยสามารถใช้ได้กับ skill ใช้ได้กับตัวละคร support นะครับผมหรือแม้กระทั่งจะเป็นตัวละครอย่าง ตัวเบรกเลยตัวเบรกใครที่ไม่ได้มี damage แรงมากการใส่ตรงนี้อาจจะดูดีเพราะว่ามันก็จะช่วย support ให้กับทางทีมเนาะถ้าเกิดว่าใครมีตัว damage ที่อวยหนักหนานะครับผมแต่ว่าตัวละครเบรกเราเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีดาวอ่ะคือเราหวังพึ่ง damage จากมันไม่ได้อยู่แล้วใส่เป็นตัวนี้จะดูดีนะครับผมใส่ได้ทั้ง support แล้วก็ใส่ได้ทั้งตัวเบรกนะครับผมแล้วก็ต่อไปครับผมอันนี้เป็นอะไรระดมกำลังอาวุธใช่ไหมปริมาณการใช้ skill พลังเวทเพิ่มขึ้นเนี่ยถึง 20% ก็คือผ่านพลังเวทมากขึ้นแต่ปริมาณ damage ที่สร้างเนี่ยจะมีการเพิ่มขึ้น 5% cooldown skill ลดลงด้วยนะครับผม 5% แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราใส่เป็น 4 ชิ้นเนี่ยโอ้โห damage ก้าวกระโดดมากจาก 5% เป็น 18% แล้วก็ลด cooldown 18% ใครที่ต้องการที่ใช้ skill รัวๆนะครับผม skill มันมี damage สูงอย่างเช่นตัวละครอย่างมิเรอิเนี่ยก็อาจจะใช้เป็นตัวนี้ดีมากๆเลยนะครับผมอ่ะประมาณนี้ ยังไงก็พยายามยำเซตให้แบบดูดีที่สุดตามสไตล์การเล่นของคุณกันแล้วกันเนาะแล้วก็ต่อไปครับดาวส่องแสงครับเมื่อตนเองหรือสมาชิกในทีม tag in ครับจะมีการเพิ่มพลังโจมตี 12% cooldown 20 วินาที tag in ก็คือลงเข้าต่อสู้นะครับผมจะเป็นประมาณนี้ก็เวลาเรากดสลับตัวละครอะไรอย่างเงี้ย buff ตัวนี้ก็จะมีการเกิดขึ้นครับซึ่งขอบอกไว้ก่อนว่าเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับผมเฉพาะพลังโจมตีเช่นกันนะอ่ะประมาณนี้ดูไว้ด้วยนะแล้วก็ต่อไปครับเรามาดูตัวนี้กันดีกว่าปริมาณ damage ของ skill ที่มีเอฟเฟกต์เบรกเพิ่มขึ้น 30% นะครับผมแล้วก็ 4 เซตเนี่ยก็คือปรับเป็นทางด้านของ 60% นะขอย้ำว่าปริมาณของ damage skill ที่มีเอฟเฟกต์เบรกนะถ้าเกิดว่าเบรกของคุณเบื่อแล้วนะครับผมกับการที่ว่าอย่างเช่นมอนไม่มีเกราะเบรกอ่ะทำยังไงดีใส่เป็นเซตนี้นะครับผมจะทำให้ตัวละครเบรกของคุณกลายเป็นตัวละคร damage ทันที <laughs> นะครับผมจะเป็นประมาณนี้แล้วก็เซตคำสาปครับอันนี้ใส่8ชิ้นเราอธิบายไปแล้วเนาะซึ่งถามว่าจำเป็นไหมมันก็ขึ้นอยู่กับของคุณนะครับผมว่าคุณจะใส่8ชิ้นหรือว่าคุณจะยำเอาเนาะเลยพวกนี้เนี่ยไอ้8ชิ้นผมขออนุญาตข้ามกันแล้วกันเนาะเพราะว่าอธิบายไปแล้วในตอนชุดเกราะครับอ่ะตัวนี้ก็อธิบายไปแล้ว teamfight นะครับผมอันนี้ก็อธิบายไปแล้วอ่ะจบแล้วเหรอโอเคจบนะครับผมส่วนใหญ่มันเป็นทางด้านของ8ชิ้นที่เหลือคุณก็ยำเอาก็แล้วกันเท่าที่ผมเห็นเนี่ยก็คือตัวนี้กำไรสัตว์ป่าเนี่ยโอ้โหดูดีมากนะผมแจกเยอะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีการแจกเยอะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวไหนวะเนี่ยอ่ะตรงนี้ damage ธาตุใช่ไหมล่ะซึ่งอย่างเช่นทีมโกโตะริวจิเนี่ยซึ่งโกโตะณปัจจุบัน5ดาวนะเว้ย damage แม่งโคตรแรงนะครับผมแล้วก็เขามีการ buff ใช่ไหมล่ะใน patch นี้ก็คือสามารถใช้ skill ได้รัวๆแทบจะเป็นตัวละคร damage อีกตัวหนึ่งเลย ดังนั้นการที่เราใช้ตัวนี้ให้กับสาย support เนี่ยมันก็ทำให้โกโตริจิ damage แรงขึ้นไปอีกจากเดิมที่ว่าเราต้องเอา support เนี่ยไป support ทางด้านของมิเรอิอย่างเดียวใช่ไหมล่ะตรงนี้มันก็จะกระจายนะครับส่งผลไปโดนทางด้านของโกโตริจิด้วย damage ก็จะกลายเป็นดีดีมากยิ่งขึ้นครับผมจะเป็นประมาณนี้นะครับผมโอเคหวังว่าคลิปนี้นะครับผมจะได้ประโยชน์นะถ้าเกิดว่าผมพูดผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ต้องขออภัยนะครับผมสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวผมจะไปปรับใช้ในคลิปหน้านะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะไม่รู้ว่าคลิปนี้อัดไปกี่นาทีแล้ว